สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงละครที่ได้รับการออกแบบดีเป็นอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะครับ เราอยู่กันที่ศาลาดนตรีสุริยเทพนะครับ มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับ ปัจจุบันระบบที่นี่นะครับได้รับการอัปเกรดไปสู่ระดับ International แล้วนะครับ ด้วยระบบจาก Adamson นะครับ สำหรับที่ศาลาดนตรีสุริยเทพนะครับ คือมีการใช้งานฟังก์ชันที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเสิร์ต รวมไปถึงออเคสตรานะครับ มีทั้งงานพูด งานแสดงงานละครเวทีโชว์ด้วยนะครับ ในส่วนของศาลาดนตรีนะครับ มีทั้งหมด 2 ชั้นนะครับ ชั้นแรกจะมีที่นั่งประมาณ 700 กว่าที่นั่งนะครับ ชั้นที่ 2 มีประมาณ 300 กว่าที่นั่งนะครับ แล้วก็มี option ที่เป็นลิฟต์ขึ้นมาอีกเพิ่มเติมอีกประมาณ 50 กว่าที่นั่งนะครับ ซึ่งโจทย์ที่ Sonos Libra ได้รับมานะครับ ก็จะต้องครอบคลุมถึงสถานที่ที่นั่งของทั้งหมด เสียงในทุกๆ พื้นที่นะครับ ต้องมีค่าเฉลี่ยที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็มีโทนที่ใกล้เคียงกันนะครับ หลังจากได้รับโจทย์ทั้งหมดมานะครับ ทีมเราเริ่มต้นโดยการมาสำรวจพื้นที่หน้างานนะครับ เก็บระยะทั้งหมดตามหน้างานจริง ไม่ว่าจะเป็นความสูงของเพดานนะครับ แล้วก็ความกว้างหรือความลึกของสถานที่นะครับ หลังจากนั้นเราใช้ซอฟต์แวร์ Simulation นะครับ เพื่อจะดูว่าเราจะเลือกใช้รุ่นไหนซีรีส์อะไรบ้างจากลำโพง Adamson นะครับ หลังจากนั้นเราได้ไปดูจุดติดตั้งต่างๆ ว่า จุดไหนจะเป็นจุดที่ coverage ดีที่สุดสำหรับระบบนะครับ เราได้เลือกเป็น IS Series นะครับจากทาง Adamson ซึ่ง IS Series นะครับ จุดเด่นหลักคือเป็นซีรีส์ที่ออกแบบมาสำหรับงานติดตั้งอยู่แล้วนะครับ จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าหน้าตาจะดูเรียบหรู ฟังก์ชันที่เป็นจุดแขวน rigging ต่างๆสำหรับงาน touring จะถูกตัดออกไปนะครับ แต่เทคโนโลยีด้านในของ IS Series นะครับก็ยังเป็นจุดเด่นของ Adamson อยู่ คือใช้ Kevlar นะครับที่เป็นลิขสิทธิ์ของเขาเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับทีมเราได้ประสานงานกับ partner ทีมติดตั้งของเรานะครับเพื่อที่จะสำรวจหน้างานจริง ๆ ที่จะเลือกจุดแขวน ซึ่งทุกจุดนะครับต้องทำขึ้นมาใหม่ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็น beam ที่รองรับน้ำหนักสำหรับการแขวนลำโพงนะครับ เราออกแบบให้มีชุดแขวนทั้งหมด 4 จุด แล้วก็รวมไปถึงจุดที่จะ safety ลำโพงต่างๆ ด้วยนะครับสำหรับงานติดตั้ง จุดที่เดินสายต่างๆ จุดวาง rack amp ทุก ๆ อย่างครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะมีส่วนของ Alba Integrate เข้ามาช่วยนะครับ
ผมยิ้มสัตคุณยิ้มเยื้อนนะครับ Installation Manager จาก Alba Integrate ครับ งานนี้นะครับ งานติดตั้งศาลาสุริยเทพเรารับโจทย์จาก Sonos Libra มาก็คือให้ติดตั้งลำโพง Adamson นะครับ ซึ่งเราได้มาทำการ Survey Site ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราต้องทำเลยก็คือ Support ลำโพง Main L กับ Main R น้ำหนักของลำโพงแต่ละฝั่งประมาณ 500 กิโล เราได้ทำคาน support เป็น beam ขนาด4คูณ4นิ้ว ซึ่งรองรับน้ำหนักได้ โดยเราได้ออกแบบร่วมกับทาง Sonos Libra ในการวางตำแหน่งคาน และก็ได้รับความร่วมมือจากอาจารย์แบงค์ที่ดูแลศาลาดนตรีสุริยเทพ scope งานของเรานะครับ อันแรกคือรื้อถอนระบบเก่าออกแล้วติดตั้งลำโพงชุดใหม่ ซึ่งเป็นลำโพง Adamson ขั้นตอนการติดตั้งของเราก็คือเราทำการ wiring สายลำโพง wiring สายดันเต้ซึ่งเดินจากเวทีไปหาห้อง control นะครับ ส่วนงานติดตั้งจะแบ่งออกเป็น 2 scope คือ scope แรกคือเราจะประกอบ rack ณบริษัท Sonos Libra ซึ่งเป็นข้อกำหนดของบริษัท Sonos Libra ที่ให้เราประกอบ rack ที่ออฟฟิศเพราะว่าเราประกอบเสร็จเราจะต้องทำการ test rack เพื่อไม่ให้อุปกรณ์มีปัญหาหน้างาน step ที่ 2 ก็คือการติดตั้งลำโพงในการติดตั้งเนี่ยเราจะใช้รอกไฟฟ้า ซึ่งเราต้องทำการเดินสาย main ไฟสาย control ของรอกไฟฟ้าขึ้นไปยังจุดติดตั้งลำโพง วันที่อุปกรณ์ทั้งหมดมาเราได้ทำการติดตั้งลำโพงทั้งหมด จะมีการประกอบสายประกอบ rack เข้าระบบทั้งหมดในการเดินสาย เมื่อประกอบเสร็จทางทีม engineer ของ Sonos ก็จะเข้ามา config ระบบแล้วก็ test ระบบครับ อีกสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับโปรเจกต์นี้คือเรื่องของการ safety ระบบ เราจะมีรอกไฟฟ้า และเราก็จะมีสลิงที่ใช้ในการ safety ระบบ เพื่อความปลอดภัยในการติดตั้งอุปกรณ์อีกชั้นหนึ่งครับ
เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงสเปคคร่าวๆนะครับของลำโพงแต่ละรุ่นที่ใช้งานที่นี่กันนะครับ ตัวแรกนะครับลำโพงหลักของเรานะครับใช้เป็น IS7 นะครับเป็นลำโพง line source จาก Adamson นะครับซึ่งมีขนาด driver 7 นิ้วคู่นะครับอยู่ทางซ้ายและทางขวา เสียงแหลมนะครับมีขนาดไดอะแฟมอยู่ที่ 3 นิ้วนะครับความดังที่ทำได้ของใบนี้นะครับต่อใบอยู่ที่ 138 dB peak นะครับมุมกระจายเสียงองศาแนวนอนจะอยู่ที่ 100 องศานะครับและมุมกระจายเสียงแนวตั้งจะอยู่ที่ 12.5 องศานะครับในดีไซน์ที่นี่นะครับเราต้องใช้ทั้งหมด 9 ใบนะครับถึงจะครอบคลุมชั้น 2 ลงไปถึงชั้น 1 ของสถานที่นะครับ character เสียงของตัว IS7 นะครับจะเป็นลำโพงใบเล็กที่ให้ความคมชัดสูงนะครับมีความเป็นธรรมชาติมากๆ ก็รองรับทุกๆงานนะครับที่จะมาจัดที่นี่ได้เป็นอย่างดีนะครับหลังจากนั้นครับเราจะมีซับวูเฟอร์รุ่น IS 119นะครับที่แขวนอยู่ข้างๆตัวหลักของเราอยู่ข้างละ 4 ใบนะครับในตัวนี้นะครับมี driver ขนาด 19 นิ้วจำนวน 1 ดอกนะครับความดังที่ทำได้ตัวนี้ต่อใบนะครับอยู่ที่ 138 dB peak นะครับซึ่งในโจทย์นี้นะครับเราต้องการเติมความมีน้ำหนักมีมวลให้กับลำโพงหลักของเรานะครับลำโพงหลักของเราซึ่งถือว่าเป็นใบเล็กมีขนาด 7 นิ้วนะครับเราต้องการเติมแล้วก็เสริมความถี่ให้มันมีน้ำมีนวลมากยิ่งขึ้น เพื่อที่จะให้ทุกๆความถี่นะครับออกมาสมบูรณ์แบบที่สุด ในส่วนนี้ก็จะติดตั้งข้างๆกับตัว Line Array ของเรานะครับ หลังจากนั้นครับเราทำ Time Alignment ให้ลำโพง 2 ชุดนะครับทำงานด้วยกันได้ ก็จะได้ความถี่ที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับลำโพงหลัก นอกจากจะมีลำโพงหลักอยู่ซ้ายและขวาของสถานที่แล้วนะครับ ที่นี่นะครับก็ยังมีลำโพงที่เป็น Center Fill ด้วยนะครับ เราจะเลือกใช้เป็นลำโพงแบบ Point Source นะครับ2ใบนะครับ มีชื่อรุ่นว่า IS 10P นะครับ มีขนาด driver 10 นิ้วนะครับจำนวน2 driver นะครับ อยู่ทั้งซ้ายและขวา แล้วก็มี driver เสียงแหลมนะครับไดอะแฟมขนาด 3 นิ้วนะครับ ความดังที่ทำได้นะครับ 139 dB peak นะครับสำหรับโจทย์นี้นะครับ เราต้องการ Center Fill เพื่อเติมความชัดให้กับผู้ชมตรงกลางนะครับ หรือว่านอกเหนือไปจากนั้นนะครับ อย่างเช่นเขาใช้งานแบบรูปแบบออเคสตรานะครับ โดยปกติแล้วนะครับ hall นี้นะครับเขาจะมีอะคูสติกที่เป็น reflection สำหรับวงออเคสตราอยู่แล้วนะครับ หมายความว่าถ้ามีการเล่นออเคสตราเมื่อไหร่ จะไม่ต้องใช้ไมค์จับออกระบบ PA เลยนะครับ คือแผ่นอะคูสติกจะทำหน้าที่สะท้อนเสียงจากบนเวที แล้วกระจายไปให้คนดูทั้ง 2 ชั้นนะครับ แต่ก็ยังมี option เป็นทางเลือกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราอยากมีเสียงอะไรออก PA ก็จะปล่อยออกผ่าน Center Fill ตรงนี้นะครับ คือจะให้ความคมชัดเพิ่มขึ้นทำให้รู้สึกว่า Image ไม่เปลี่ยน ก็คือจะรู้สึกอยู่ตรงกลาง stage ตลอดนะครับ แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติสูงมากนะครับ เพราะว่าแหล่งกำเนิดเสียงนะครับออกมาจากที่เดียวกัน หลังจากนั้นครับเราจะมาดูในส่วน Subwoofer ที่อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้เป็น option เพิ่มเติมนะครับ ถ้าสมมุติว่าในงานออเคสตราก็อาจจะไม่ได้ใช้นะครับ แต่ถ้าสมมติเป็นงานคอนเสิร์ตเข้ามา ในซับวูเฟอร์ที่วางอยู่บนพื้นนะครับ ก็เป็น option ที่สามารถเข็นเข้ามาได้ แล้วก็เชื่อมต่อได้อีกนะครับ เพื่อที่จะให้เกิดความตื่นเต้นเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ เราใช้เป็น IS 219นะครับจำนวนข้างละ1ใบนะครับ ซึ่ง IS 219นะครับมีขนาด driver 19 นิ้วทั้งหมด2 driver นะครับ ความดังสูงสุดนะครับอยู่ที่ 143 peak SPL นะครับ ถัดมาในส่วนของลำโพง front fill นะครับ เราใช้เป็น Series Point นะครับ ชื่อรุ่นว่า Point 8 นะครับ มีขนาด driver 8 นิ้วนะครับจำนวน 1 ดอก และ diaphragm เสียงแหลมขนาด 1.3 นิ้วนะครับ front fill นะครับ Point 8 นะครับ ก็จะรับหน้าที่ในส่วนของ coverage จากมุมด้านหน้านะครับสำหรับผู้ชมที่นั่งใกล้ stage มากยิ่งขึ้นนะครับ เนื่องจากในส่วนของตัว line array นะครับ มีมุมกระจายองศาที่ครอบคลุมแล้วก็จะ drop ลงไปตามระยะนะครับ ในส่วนของลำโพง front fill ตัวนี้ก็จะมาช่วยเสริมในระยะแนวด้านหน้าของ stage มากยิ่งขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นผู้ชมที่นั่งด้านหน้านะครับ เราก็จะเห็นโชว์ได้ชัดมากกว่า จะไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับ ถ้าเสียงจะมาจากด้านบนจนเกินไปนะครับ ตัวลำโพง front fill ตัวนี้นะครับ ก็จะช่วยเปลี่ยน image ให้โฟกัสมาจากเวทีมากยิ่งขึ้นนะครับ
เกิ้ลนะครับณัฐภูมิภูมิพันธ์เป็น project manager ความท้าทายของโปรเจกต์นี้ครับก็คือเราจะทำยังไงให้ได้ระบบเสียงที่ดีและมีคุณภาพให้สมกับสถานที่ศาลาดนตรีสุริยเทพแห่งนี้นะครับ ที่นี่ต้องรองรับทั้งอีเวนต์และการแสดงดนตรีที่เน้นคุณภาพเสียงเป็นอย่างมากนะครับ ก็คือคนที่เข้ามาฟังมาชมจะต้องได้รับเสียงที่ดีที่สุด เราก็เริ่มด้วยการทำการบ้านอย่างหนักครับ เริ่มตั้งแต่สำรวจพื้นที่เลย ดูอะคูสติกของฮอลล์นะครับ แล้วก็วัดตรวจ floor plan แล้วก็ตำแหน่งที่นั่งทั้งหมดที่เราต้องการครอบคลุมนะครับ เพื่อที่จะได้ทุกที่นั่งได้ยินเสียงที่ดีมีคุณภาพเท่ากันทั้งหมด หลังจากนั้นเราเริ่มทำการออกแบบครับ แล้วก็เราลองกันอยู่หลายเวอร์ชันเลย จนสุดท้ายเรามาลงตัวที่ระบบที่เราเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ พอเราทำการติดตั้งไปแล้ว เราต้องตรวจสอบการติดตั้งด้วยทุกขั้นตอน เพราะว่าถ้าเกิดการติดตั้งผิดพลาดนะครับ ไม่ว่าจะมุมก้มมุมเงย แค่ 1 องศาก็อาจจะทำให้การออกแบบของเราผิดพลาดได้ เช่น อาจจะมีแถวที่ได้ยินเสียงไม่เท่ากัน คุณภาพไม่เท่ากัน เปลี่ยนไปจากที่เราออกแบบไว้นะครับ เพราะฉะนั้นการติดตั้งเราจะต้องดูความแม่นยำให้สมบูรณ์มากที่สุด ดูทั้งระบบเก่าที่มีอยู่แล้วด้วยว่ายังสามารถทำงานได้สมบูรณ์ไหมนะครับ หลังจากนั้นแล้วเพื่อความมั่นใจว่าเราจะสามารถให้คุณภาพเสียงได้ถูกต้องตามที่ออกแบบ เราต้องใช้โปรแกรม Smaart ในการตรวจวัดนะครับ เราวัดทั้งหมดเลย ตรงตำแหน่งที่นั่งคนดูแบบ random ทั้งหมดเลยทั้ง hall เลยชั้นล่างและก็ชั้นบนจำนวนกว่า 50-100 จุดนะครับ และผลที่ออกมาได้ผลลัพธ์ดีเกินคาดกว่าที่เราคาดคิดเอาไว้นะครับ ก็คือโดยปกติแล้วนะครับ หูของคนเรานะครับ ถ้าอยู่ในช่วง 6 dB จะไม่สามารถได้ยินความแตกต่าง เพราะฉะนั้นการออกแบบที่ดีจะต้องให้ทุกที่นั่งได้ยินเสียงอยู่ในช่วง range 6 dB นี้นะครับ แต่พอดีผลลัพธ์ที่ออกมาน่าประทับใจเป็นอย่างมากนะครับ 83%อยู่ในช่วง 3 dB และก็อีก 15%อยู่ในช่วง 4.5 dB และก็อีก 2%นะครับ มากที่สุดก็คือ 5.2 dB ซึ่งเป็นที่น่าประทับใจมากครับทำให้ผมมั่นใจเป็นอย่างมากที่จะสามารถพูดได้ว่าที่แห่งนี้คือสถานที่ที่เราภูมิใจมากที่สุดครับ
อาคารศาลาดนตรีนี้คือสร้างขึ้นด้วยดำริของ ดร.อาทิตย์ครับ เขาก็อยากให้มี ศูนย์ culture ครับที่อยู่ในมหาวิทยาลัยรังสิตครับ เพื่อให้ มี รูปแบบการแสดงหลายมิติครับ ทั้งนี้เราก็มีวิทยาลัยดนตรีของเราเป็นของตัวเองด้วยครับ ก็คือ มีการเรียนดนตรี มี ศูนย์วัฒนธรรม หรือต่างๆมากมายที่รองรับ จากภายในและภายนอกครับ ก็เลย ได้เกิดการสร้างศาลาดนตรีสุริยเทพขึ้นมาครับ เรามีระบบอะคูสติกที่สามารถเปลี่ยนได้ 3 ฟังก์ชัน ก็คือเป็นผนังด้านข้างเนี่ยก็คือเราสามารถเปลี่ยนเป็นแบบสะท้อน ที่เอาไว้ใช้สำหรับวงออเคสตรา หรือโอเปร่าหรือคอรัสหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการเสียงสะท้อนนะครับ แบบที่2เนี่ยก็คือกึ่งสะท้อนครับกึ่งเก็บเสียงครับ เอาไว้ใช้สำหรับอาจจะเป็นวงแจ๊สวงบิ๊กแบนด์หรืออะไรป๊อปต่างๆนะครับ ส่วนอีก รูปแบบหนึ่งก็คือ แบบ absorb โดยที่เป็นผนังกำมะหยี่ก็คือ มันจะช่วย absorb เสียงได้ กับแนวดนตรีที่หนักๆครับ แล้วก็เป็น ป๊อปหนักๆร้องดังๆอะไรเงี้ยได้ด้วยครับ เรามีทั้งหมด3แบบด้วยกันนะฮะอีกอันหนึ่งที่ นำเสนอก็คือ เรามี orchestra pit ครับที่ จุได้ราวๆเกือบ100คนเลยครับ ที่เป็นลิฟต์ ขึ้นลงได้นะฮะ แล้วก็มี X ลิฟต์บนเวทีที่สามารถใช้ในการแสดงโชว์ต่างๆ ที่สามารถรับคนจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนได้ครับ นอกจากในตัวโรงละครเนี่ยเราจะมี backstage ที่ค่อนข้างใหญ่ครับ ที่เราจะได้เตรียมของหรือเอาไว้ทำกิจกรรมต่างๆ ก่อนที่จะ มา ด้านหน้า stage ด้วยครับ ทางโหลดที่ง่ายต่อการขนย้ายครับ อีกทั้งเรามีห้องรับรองด้านล่างครับ และห้องแต่งตัวที่ค่อนข้าง เยอะทีเดียวครับ ก็รองรับนักแสดง รองรับ ผู้บริหารหรือรองรับ VIP ต่างๆ ด้านล่างครับในเต็มรูปแบบครับ ใน part ของเรื่องระบบเสียงเนี่ยที่ เรามีการบูรณะใหม่ก็คือ ศาลาดนตรีเนี่ยเราใช้ โรงละครมาเนี่ยร่วมๆ10 ปีแล้ว เราก็อยากได้ ลำโพงที่ มีแบรนด์มียี่ห้อแล้วก็เป็นระดับโลกครับ ก็เลยสนใจ Adamson ครับ เพราะว่าฟังแล้วรู้สึกว่าธรรมชาติมากๆครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ระดับ top 3 ของโลกครับ
พี่บอสแล้วกันเนาะวิศวกรประจำตึกศาลาดนตรีสุริยเทพ ครับก็เป็น user ที่ใช้งานโดยตรงเลยฮะก็ใช้มาก็ยังไม่เกิดปัญหาอะไรเลยเนาะก็การเปิดระบบการเปิดปิดอะไรเงี้ยก็ใช้ง่ายคนอื่นก็ใช้ได้ด้วยเราสอนแป๊บเดียวก็คือใช้ได้เลยใช้ง่ายมากเปิดปิด ง่ายทีเดียวอะไรเงี้ยครับ ไม่ต้องเปิดหลายที่เนาะเปิดจุดเดียวก็ได้เลยไปจุดไหนก็สามารถรับฟังหรือได้ยินเสียงใกล้เคียงกันย่านเสียงก็ครบดี อิ่มฟังแล้วมันไม่รู้สึกว่าไม่ขาดอย่างนี้แบบพี่ก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องเสียงอะไรมากเนาะแต่ว่าด้วยความรู้สึกของเราเองอะรู้สึกว่า มันครบถ้วนมันฟังแล้วมันอิ่มน้องๆนักศึกษาอะไรเงี้ยเขาบอกโอ้โหเสียงดีมากเลยพี่แบบ อย่างที่ผมบอกคือมันฟังแล้วมันรู้สึกครบถ้วนแล้วมันอิ่มอะไรเงี้ยครับน้องก็คงไม่รู้หรอกว่าย่านเสียงอะไรก็คงไม่รู้แต่ว่าฟังแล้วรู้สึกโอเค ก็คือจบ เนาะแล้วก็มี คนซื้อเลยก็คืออธิการบดีเขามานั่งฟังครั้งแรกเงี้ยเขาก็ ลำโพงใหม่เหรออะไรเงี้ยแบบเพราะมากเลยฟังชัดอะไรเงี้ยครับก็เหมือนคนทั่วไปก็คือไม่ได้แบบว่าลงลึกอะไรเงี้ยแต่ว่าเขารู้สึกโอเครู้สึก อิ่มเอมกับการแสดงหรืออะไรเงี้ยก็ประสบความสำเร็จครับ
I can proudly say that this is the venue on my professional career that sounds the best. Great part of it is the acoustics. It's not that we take the merit. I think what I wanted to say with this is that if we get the acoustics right, on top of that, you put a very good sounding PA, well designed for the purpose of it, the results excels. And it would have been a totally different story if the acoustics of the place were not good in terms of the uniformity and the clarity, the intelligibility that we were able to achieve on the deployment. So yeah, quite happy of it. And if you have a chance, please go and visit Rangsit University, Sala Suriyathep, and we will be having events and trainings there. And if you have any questions or you want us to design a system for you as cool as this, don't hesitate to contact us. Thank you ครับ สวัสดีครับ